ยื่นป.ป.ช.ฟันบอร์ดผอ.กองสลาก ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ ปล่อยกองสลากพลัสขายสลากเกินราคา ประธานพรรคไทยภักดียื่นหนังสือป.ป.ช.บอร์ดผอ.กองสลากละเว้นปฏิบัติหน้าที่กรณีปล่อยให้กองสลากพลัสขายสลากเกินราคา 80 บาทนายถาวรเสเนียมประธานพรรคไทยภักดีเข้ายื่นหนังสือต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือป.ป.ช.โดยกล่าวหาคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2558 ถึงปัจจุบันว่าเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกรณีละเลยเพิกเฉยและไม่ดำเนินการแก้ไขปัญหาการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา 80 บาทเนื่องจากปรากฏข้อเท็จจริงว่าบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดได้เสนอและขายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแพลตฟอร์มกองสลากพลัสเกินราคา 80 บาทมาเป็นเวลามากกว่า 1 ปีขณะเดียวกันมีแพลตฟอร์มอื่นอีกจำนวนมากได้มีการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งเกินราคาเช่นเดียวกับกองสลากพลัสมาเป็นเวลานานสำหรับหนังสือคำร้องของนายถาวรระบุว่าด้วยปรากฏข้อเท็จจริงเป็นที่ประจักษ์ทั่วประเทศว่า 1. ได้มีการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินกว่าราคาที่กำหนดไว้ในสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างต่อเนื่องตลอดมาจนถึงปัจจุบันและในตลาดทั่วไปจะมีการเสนอขายหรือขายเกินราคาก็คือขายใบละ100 บาทและยังมีวิธีการนำสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลขเดียวกันมารวมเป็นชุดหรือหวยชุดขายในราคาที่สูงเกินราคามากขึ้นนอกจากนี้ก็มีการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลทางแพลตฟอร์มออนไลน์ในราคาที่สูงกว่า 80 บาทอีกทางหนึ่งด้วยซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมก็คือเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2566 เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 2 บก.ปคบ.ได้มีการแจ้งข้อหากับผู้เสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ขายสลากประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ผ่านแพลตฟอร์มกองสลากพลัสในราคาใบละ 100 บาทรายละเอียดปรากฏตามบันทึกการแจ้งข้อกล่าวหาของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 2 บก.ปคบ. 2 หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ตัดสินใจแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาจึงมีคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 11/2558 เรื่องมาตรการแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลลงวันที่ 1 พฤษภาคม 2558 โดยมีหลักการและเหตุผลเพื่อให้การแก้ไขปัญหา ที่เกิดจากการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและการปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและเงื่อนไขสัญญาจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นไปโดยเคร่งครัดอันจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิรูปประเทศในด้านเศรษฐกิจและสังคมจึงให้จัดตั้งกองทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อพัฒนาสังคมโดยมีหน้าที่สำคัญประการหนึ่งคือเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลและให้มีคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่กำกับดูแลการบริหารกองทุนให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกองทุนคือแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการจำหน่ายสลากคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดนี้ประกอบด้วยพลตรีอภิรัชต์คงสมพงษ์เป็นประธานกรรมการแต่งตั้งโดยคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเฉพาะที่ 1/2558 พลตำรวจตรีสุวัฒน์แจ้งยอดสุขพันโทหนุนสันสนาคมและผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยเป็นกรรมการแต่งตั้งโดยคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติเฉพาะที่ 12/2558 และผู้แทนโดยตำแหน่งจากกระทรวงและหน่วยราชการต่างๆเป็นกรรมการอีก8คนรวมจำนวนทั้งสิ้น12คนซึ่งตามเจตนารมณ์ของคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 11/2558 ก็เพื่อแก้ไขปัญหาการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาต่อมาเมื่อวันที่30ธันวาคม 2565 นายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ CEO ของบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดได้จัดแถลงข่าวโดยยอมรับว่าในการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดโดยผ่านแพลตฟอร์มกองสลากพลัสนั้นบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากแหล่งจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลในที่ต่างๆรวม3แห่งคือตลาดสนามบินน้ำตลาดวังสะพุงจังหวัดเลยและตลาดสี่แยกคอกวัวราชดำเนินในราคาใบละ 95-98 บาทเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงว่าในตลาดทั่วไปได้มีการเสนอขายหรือขายสลากเกินราคาเพื่อนำมาจำหน่ายขายผ่านแพลตฟอร์มกองสลากพลัสในราคาใบละ102บาทซึ่งเป็นการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งเกินกว่า80บาทและสลากที่บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดจำหน่ายทางแพลตฟอร์มกองสลากพลัสในงวดวันที่16ธันวาคม2565นั้นมีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ13ล้านฉบับโดยนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์กล่าวว่าเงินส่วนที่เกินกว่าราคา80บาทเป็นค่าบริหารจัดการในการจำหน่ายสลากทางแพลตฟอร์มของกองสลากพลัสการแถลงข่าวของนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ CEO ของบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดเป็นการยอมรับข้อเท็จจริงว่าบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดมีการเสนอขายและขายสลากกินแบ่งรัฐบาลทางแพลตฟอร์มกองสลากพลัสเกินราคามาเป็นเวลานานมากกว่า1ปีและในขณะเดียวกันนั้นก็ยังมีแพลตฟอร์มอื่นอีกจำนวนหนึ่งที่มีการเสนอขายหรือขายสลากเกินราคาเช่นเดียวกับกองสลากพลัสยกเว้นแพลตฟอร์มเป๋าตังเมื่อปรากฏข้อเท็จจริงชัดเจนและแน่นอนว่าได้มีการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินกว่าราคาที่กฎหมายกำหนดทั่วประเทศมานานแล้วและยังมีการนำสลากกินแบ่งหมายเลขเดียวกันจากตัวแทนจำหน่ายกลุ่มต่างๆที่รับจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมารวมเป็นชุดเพื่อขายเกินราคาซึ่งเฉลี่ยแล้วจะสูงกว่าใบละ 100 บาท นอกจากนี้มีการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลทางแพลตฟอร์มที่เกินราคาอีกหลายแพลตฟอร์มเช่นเดียวกับแพลตฟอร์มกองสลากพลัสซึ่งทั้งหมดทุกแพลตฟอร์มได้กระทำกันมาเป็นเวลานานแล้วเช่นกันอีกทั้งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังได้ออกคำสั่งในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเพื่อแก้ปัญหาการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาการเสนอขายหรือขายดังกล่าวนี้เป็นการขัดต่อมาตรา 39 แห่งพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพุทธศักราช 2517 ที่กำหนดให้เสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาใบละ 80 บาทการที่นายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ CEO ของบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดกล่าวว่าเงินส่วนที่เกินจากราคา 80 บาทเป็นค่าบริหารจัดการในการขายสลากของกองสลากพลัสนั้นไม่อาจถือได้ว่าเป็นค่าบริหารจัดการเพราะตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกกลุ่มที่ซื้อสลากจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะซื้อในราคาใบละ 70 บาท 40 สตางค์และจะต้องนำไปขายตรงให้กับประชาชนผู้บริโภคในราคาใบละ 80 บาทตามกฎหมายกรณีจึงมีส่วนต่างที่เป็นค่าบริหารจัดการอยู่แล้วจำนวนใบละ 9 บาท 60 สตางค์ฉะนั้นการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของผู้ค้าในราคาที่เกินกว่า 80 บาทจะโดยขายแต่ละใบหรือรวมชุดหรือหวยชุดขายก็เป็นการขายที่ฝ่าฝืนบทบัญญัติมาตรา 39 แห่งพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพุทธศักราช 2517 ทั้งสิ้นที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือการรวมชุดสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลขเดียวกันเช่นชุดละ 3 ใบ 5 ใบ 6 ใบและ 11 ใบแล้วแต่กรณีแล้วนำไปขายในราคาที่สูงมากนั้นเป็นประเด็นที่น่าสนใจและมีข้อน่าสงสัยสำหรับประชาชนเป็นอย่างยิ่งว่าการรวมชุดในลักษณะนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะต้องส่งมอบสลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับตัวแทนจำหน่ายได้แก่ 1 ระบบตัวแทนจำหน่ายประกอบด้วยสมาคมองค์กรมูลนิธิบุคคลทั่วไปรายย่อยคนพิการจำนวน 31 ล้านฉบับ 2 ระบบซื้อจองล่วงหน้าประกอบด้วยผู้ลงทะเบียนรายย่อย 155,356 รายข้อมูลวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 เป็นผู้ซื้อ 40,000 เล่มสลากจอง 650,000 เล่มซึ่งจะต้องมีการกระจายส่งไปตามจุดต่างๆทั่วประเทศจะทำให้การรวมชุดทำได้ยากมากจึงทำให้เกิดคำถามว่าการรวมหวยชุดทำได้อย่างไรถ้าไม่ได้รับความร่วมมืออย่างเป็นขบวนการจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยข้อเท็จจริงต่างๆนี้คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ควบคุมดูแลกิจการและวางนโยบายของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกำหนดราคาวิธีการจำหน่ายและการคัดเลือกตัวแทนจำหน่ายมาตรา 13 วงเล็บ 1 วงเล็บ 7 วงเล็บ 7/1 วงเล็บ 8 แห่งพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพุทธศักราช 2517 และผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผู้มีอำนาจหน้าที่บริหารกิจการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์นโยบายระเบียบและข้อบังคับของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมาตรา 17 แห่งพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพุทธศักราช 2517 รวมตลอดถึงคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 11/2558 ที่คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะต้องเข้าดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยการตรวจสอบข้อเท็จจริงและควบคุมดูแลกิจการเพื่อมิให้มีการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาดังที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันแต่คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกลับละเลยเพิกเฉยไม่ดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ตามอำนาจหน้าที่แต่อย่างใดอันเป็นเหตุให้เกิดช่องทางแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบอย่างไม่จบสิ้นตลอดมาเกิดความไม่เป็นธรรมกับประชาชนผู้บริโภคและทำให้ผู้ค้ารายย่อยผู้ด้อยโอกาสคนพิการเข้าไม่ถึงการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลมาตรา 13 วงเล็บ 7/1 แห่งพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพุทธศักราช 2517 กรณีจึงเป็นการปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพราะคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นพนักงานตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช 2502 มาตรา 3 ด้วยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายดังกล่าวมาแล้วข้าพเจ้าจึงขอกล่าวหาคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2558 ถึงปัจจุบันว่าเป็นพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช 2502 มาตรา 11 และกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2561 มาตรา 28 วงเล็บ 2 จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปหนังสือของนายถาวรเสเนียมประธานพรรคไทยภักดีลงวันที่ 16 มกราคม 2566 ระบุ
กองบรรณาธิการสืบจากข่าวรายงาน